Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน นี่ก็คือรีวิว ไอ ดี ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ ไอ ดี ของคุณ Jangrogue นะครับผมโมนา and Hu Tao Supremacy โอ้โห น่าจะอวย สอง ตัวนี้หนักครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะอวย Hu Tao หนักขนาดไหนนะครับ ปาร์ตี้ที่กดเข้ามาเนี่ยก็น่าสนใจมากแล้วนะครับ ดูเหมือนจะเล่นแอมเบอร์เป็น support Hu Tao ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Lakoi Play เช่นเคยนะครับ และไปพบกับผู้สนับสนุนของช่อง lakoi กันสักครู่เดียวครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกอาทิตย์เดียวโดยประมาณเนี่ยก็จะจบ patch นี้แล้วนะครับ เริ่ม patch ใหม่ สองจุดห้า ที่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่ตัวละครตัวนี้เนี่ย Hu Tao เนี่ยก็ยังดูจะฮิตตลอดกาลจริงๆนะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นมีคน main เยอะมากๆเลยนะ แล้วโอ้โหแบบไม่ว่าตู้จะผ่านไปขนาดไหนกระแสก็ยังอยู่นะครับ ก็มาดูดีกว่าว่า ไอ ดี นี้มีตัวอะไรบ้าง โอ้ตัวไม่ได้เยอะมากนะ เหมือนเนี่ยเน้นแค่ Hu Tao นี่เลยนะ Hu Tao zhongli คาซึฮะ แล้วก็มียูล่าหลุดมานะครับกับ ganyu นะครับ แล้วก็โมนาแค่นี้เองตัว ห้า ดาวใหม่ๆ นี่คือไม่ได้มีนะ เหมือนจะอารมณ์แบบเก็บเพชรไว้เปิด Hu Tao ต่ออะไรเงี้ย ช่วงที่ rerun นะครับ มาดูอาวุธกันบ้าง โอ้โห มาอีกแล้วโฮมานะครับ โฮมาสองอันแถมมันนึงขัดสองด้วยดูดิ โอ้โหอวย Hu Tao หนักจริง คือเปิดแบบจัดหนักให้แบบตัวเดียวตี้เดียวไปเลยนะครับ และเราก็มีอาวุธ Elegy for the End ขัดสามนะครับผม อันนี้ธนูปริศนานี่มาอีกแล้วนะครับ ขัดสามนะครับ มีหลายคนบอกว่าที่ ไอ ดี มีธนูอันนี้เยอะเพราะว่ามันอยู่ตู้เดียวกับโฮมานะครับ น่าจะชัดเจนแล้วแหละนะครับตอนนี้นะเนี่ยดูดิ Elegy ขัดสามอะโฮมาจริงก็ขัดสามนะเนี่ย แต่ว่ามันมันแบ่งเป็นสองอันอยู่ มีเอมอสโบด้วยนะครับ โอ้โห เล่น ganyu ได้อีก แล้วก็มีอาวุธประจำตัวของยูล่าด้วยนะครับ มีสกายวอร์ดฮาร์ปอยู่ที่ซาระด้วย ไม่น่าได้ใช้แฮะอันนี้นะ แล้วก็มีหนังสือห้าดาวปริศนาเลเวลเต็มอยู่อันนึง <laughs> อันนี้หกสี่ดาวหกใหม่นะขัดห้าเวลเต็มเลยนะ มันน่าจะได้มาจากตู้เดียวกับโฮมาแน่เลยใช่ไหม โอเค อาวุธก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อาวุธค่อนข้างเยอะ คือตัวละครไม่ไม่เยอะมาก แต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเติมเยอะ แต่ว่าเติมเน้นไปที่ตัวที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห Hu Tao C หก อะไรวะเนี่ย โอ้โห Hu Tao C หก อ่ะ ผมไม่เคยเห็นไอ้ passive อันนี้เด้งเลย แบบจะตายแล้วไม่ตายเนี่ย passive เนี่ย เลือดจะเหลือหนึ่ง เพิ่มเพิ่มต้านทาน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ crit rate เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ย Hu Tao นะครับเป็น ซี หก นะครับ talent เต็ม สิบ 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 นะครับ อาวุธโฮมาขัดสอง เอ่อ artifact เป็นเซตชิเมนาวะนะครับ จัดเต็มนะ crit rate หกสิบห้า crit damage สองร้อยสิบ ซึ่งก็ ซึ่งก็ดูจะ perfect แล้วนะ ไม่ไม่น่าจะต้องอะไรแล้วอะ อาจจะอาจจะนะ อันนี้อันนี้ใช้คำว่าอาจจะนะ จะลองเปลี่ยนนาฬิกาเป็น อี เอ็ม ดูก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมี Amber คอย buff อี เอ็ม ให้อยู่แล้วนะกับซูโครส เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าต้องนะครับ ซิงชิวเวลเก้าสิบนะครับ ถือดาบ Sacrificial ขัดสี่ Artifact เป็นเซต Emblem เต็มหมดแล้วนะครับ ซี หก นะครับ เอ่อ Talent Q เต็มแล้วด้วยนะครับ Energy Recharge สองสามสาม นะครับ โอ้โห สบายใจเฉียบเลย Energy Recharge เยอะพอพอแน่นอนนะครับ Amber เวลแปดสิบ ถือ Energy ขัดสามเนี่ย ผมเข้าใจว่าเอามา buff อี เอ็ม ให้ Hu Tao แหละ ซึ่งซึ่งโอเคนะ ซึ่งโอเคนะ แล้วก็เป็น Artifact Set Instructor เต็มหมดเลยนะ ก็คือเนี่ยครับ บวก อี เอ็ม ซ้ำไปอีกนะ โอ้โห เข้าใจเรื่อง Artifact เว้ย เข้าใจเรื่อง Artifact เซตนี้มาใช้กับ Energy นะ กลายเป็นว่าไอตัวธนูเนี่ย บวก อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว Artifact บวก อี เอ็ม อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ให้ปาร์ตี้นะ รวมเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ที่แบบ Hu Tao จะได้เพิ่มมาเลยตอนที่ Amber กด burst นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกา Energy Recharge จะได้กด burst บ่อยๆ โอ้ เข้าใจปั้น เข้าใจปั้นมากๆ Amber ซี สอง นะ น่าเสียดายนะ ไม่ ซี หก <laughs> ซี หก ได้ buff ด้วย โอเค แล้วก็ซูโครส Sacrificial ขัดสี่ เป็นเซตลมนะฮะ นาฬิกา อี เอ็ม เป็นสาย อี เอ็ม ล้วนเลยนะ อี เอ็ม แปดเจ็ดสาม นะครับ โอเค นี่แหละก็ คืออันนี้เป็นตัวอย่างของตี้ Hu Tao ที่ไม่มีโล่ แต่ว่าจัดเต็มเรื่อง buff แบบสุดๆไปเลยนะ คือใช้ซูโครสกับตัวไฟก็คือแอมเบอร์นะ ที่ถือธนู Energy ด้วยนะ อันนี้อันนี้ดูเข้าท่ามากเลย แต่แน่นอนมันต้องใช้ skill play คนเล่นในการแบบหลบเอาเองอ่ะ เพราะว่ามันไม่ไม่มีโล่ แล้วก็ คือจะบอกว่ามี heal ก็ไม่ไม่เชิง คือมันก็มีแค่ heal จากซิงชิลที่เป็นดาบน้ำใช่ไหม มันก็ไม่เชิงมี heal อ่ะ ถ้าโดนทุบบ่อยๆก็ตายได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเล่นตีเนี่ย ถ้า Hu Tao ตายก็คือแพ้เลยอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้ skill play ระดับหนึ่งนะครับ คือถามว่าเปลี่ยนแอมเบอร์เป็นตัวโล่ได้ไหมได้ แต่ว่า damage มันจะ drop ลง damage มันจะ drop ลงแลกกับ ความที่เล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ย อย่างเช่นเนี่ย เปลี่ยนเป็นโทมัสก็ได้ โทมัสก็เก้าสิบด้วย ก็แปลว่าอาจจะมีบางบางอันที่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ โทมัสถือฟาวเนียแลนขัดสี่ เป็น artifact เซตบวก เอช พี นะครับ แล้วก็ดูจะมีการผสมเซตเพื่อให้ได้เลือดนะครับ โทมัส ซี หก ได้ buff อันนี้ด้วยนะครับ คือโทมัส ซี หก เนี่ยผมว่า buff แรงแรงดีเลยแหละ อาจจะไม่รู้ไม่น่าไม่น่าจะเท่า Amber Sucrose combo แต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะห่างกันเยอะนะ เพราะว่าโทมัสก็เล่นคู่ซูโครสด้วยอยู่แล้ว มันก็แค่ อี เอ็ม จากไอ้ธนูอันเนี้ยของ Amber หายไป แต่ก็ได้ buff ซี หก โทมัสมาแทนนะครับ ก็น่าเล่นมากๆนะโทมัสเลือด สามหมื่น นะครับ Hu Tao นี่คือแบบเต็มเลย แล้วก็มี zhongli ด้วยนะครับ ถือโฮมาอีกอันหนึ่งเวล เก้าสิบ เอ่อ Tenacity กับชิเมนาวะเหรอ โอ้ artifact เซตน่าสนใจนะ คือดูไม่ได้เน้นอะไรมากมาย เน้นแบบแค่แบบยืนทนๆก็พอแล้วโห crit damage สองร้อยนะ จริงถ้าอยากเล่นสายลูกชิ้นกุ้งลองเปลี่ยนเป็น Noblesse ก็ได้ เป็น zhongli ซี สอง ด้วยนะครับ ว้าว full มาก คือไอดีเนี่ยมันอารมณ์แบบตัว ห้า ดาวไม่ได้เยอะแต่โหแต่ดู full ทุกตัวเลยนะครับ คาซึฮะถือ Iron Sting เป็นเซตเต็มหมดแล้วนะครับ เซตลมนะครับ อี เอ็ม เจ็ดร้อย กว่า ยูล่าเวล เก้าสิบ ว้าว เป็นสี่ Pale Flame ด้วย C ไหนเนี่ย ยูล่า ซี ศูนย์ นะครับ ใช้เซตสี่ Pale Flame นะหืมแม้แต่ยูล่าก็ดู full มากๆอ่ะ ดูดิ สวยงามมากเลยอ่ะ crit rate crit damage โอเค แบบแบบโอเคเลยนะเนี่ย การยู เก้าสิบ เอมอส เป็นสี่ Wanderer นะครับ สี่สิบเก้า สองร้อยสิบสาม การยู ซี ศูนย์ โอ้โห สิบ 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 เต็มทุกตัวจริงๆ โมนาถือ The Visit เป็นเซตโบ อี เอ็ม กับเซต Noblesse จริงโมนามันใส่เซตอะไรก็ได้นะ ดูดิ อัตราส่วนก็ดูดีนะ โมนา ซี สี่ นะครับ จัดไปนะ ซี หนึ่ง เพิ่ม damage ปฏิกิริยา ซี สอง เวลาตีธรรมดาอาจจะชาร์จตีด้วยได้ ซี สาม บวก burst แรงขึ้นอีก ส่วน ซี สี่ เนี่ย ถ้าเกิดปาร์ตี้ตีศัตรูที่ติด Omen อยู่ crit rate บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ย buff crit rate เยอะนะเนี่ย <laughs> พูดไปเล่นไป buff crit rate เยอะเป็นเวลา เป็นเวลา ห้า วินะครับ ที่ตีจะได้ crit rate เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิชเชอร์ก็ เก้าสิบ เบนเน็ต เบนเน็ต เก้าสิบ แต่เบนเน็ตถือ prototype แฮะ เบนเน็ตมีดาบอื่นใช้ไหมเนี่ยเฟวเนียส เอ่ออะแล้วทำไมซิงชิวถือดาบ ซี สี่ แล้วดาบ ซี ห้า อัพไม่เต็มวะ แปลกจัง ทำไมดาบ ซี สี่ เวล เก้าสิบ แล้วดาบ ซี ห้า เวล เจ็ดสิบ คืออะไร เอ่อ อ๋อ อันนี้ก็ขัดได้นี่ ขัดไหม ขัดเลยไหม เนี่ยผมขัดให้เลยไหม มันมีอีกอันนึงอ่ะมันมีเกินมาอันนึงอ่ะ ผมขัดให้เลยปะ <laughs> อยากกดให้จังเลย <laughs> รู้สึกแบบเก็บไว้ทำไมนะเนี่ย จริงๆเบนเน็ตเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่า ไอ ดี นี้ได้เล่นเบนเน็ตหรือเปล่าคืออาจจะไม่ได้เล่นเบนเน็ตก็ได้เพราะมันมีตี Hu Tao แบกอยู่แล้วตีหนึ่งอะแต่ผมว่าน่าจะอัพดาบนี้ให้นะครับ Favonius Sword อันเนี้ย น่าจะโหดอยู่ xiangling ถือ The Cash ขัดห้าโอ้ xiangling เซตสี่ไฟนะครับ xiangling เซตสี่ไฟ E E R สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเลย เดียวหน้าแปดสิบโนเอลเจ็ดสิบ โอเคก็มีตัวประมาณนี้
ユチャールのお兄さんが病。
โอเค Hu Tao C หกเนี่ยได้หนึ่งตีแน่นอนนะแต่อีกตีหนึ่งเราเล่นอะไรดี อีกตีหนึ่งผมว่า ganyu โมนาก็ได้นะ เพราะโมนาก็ ซี สี่ แบบมันจะแรงมากอะ่ะ เป็นตี้แบบ
仕方ありませんね。
ตี้ freeze ไปได้ปะ ganyu โมนา
やっぱり私がいなきゃダメだね。
ดิโอนาแล้วก็คาซึฮะอย่างเงี้ยพอดีเลย เนี่ยผมผมว่าเนี่ยเป็นอีกตี้หนึ่งได้ได้พอดีเลยนะครับแล้วดูดูโอเคอะดูแบบดูไม่อ่อนเลยอะดูโอเคมากๆเลย
これでよし。
เนอะ เอ่อดิโอนานี่ ปั้นมาแค่ไหนดูก่อน โอ้ดิโอนามีเซต Noblesse แบบเต็มเลยนะโอ้โหเนี่ยเข้าเข้าทีเลยเนี่ยสี่ตัวนี้พอดีเป๊ะเลย เพราะดิโอนา buff ได้ด้วยนะ หรือ หรือจะเล่นสาย ganyu สายยิงละลายยังได้เลยนะก็เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น เป็น zhongli
いいだろう。
xiangling เบนเน็ต
食材は全部持ったよ。
เนี่ยก็ก็ยังไม่ซ้ำกับยังไม่ซ้ำกับไอตี้ Hu Tao เลยนะเพราะ Hu Tao ใช้แอมเบอร์ซูโกสมันแบบเปิดกว้างมากเลย แล้วแอมเบอร์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นโทมัสอีกโอ้โห
よし、家のことは後にしよう。
คือจะเห็นว่าแบบเราไม่ต้องมีตัวห้าดาวหลายตัวมากก็สามารถจัดตีที่มันแบบหลากหลายได้นะอย่างไอดีเนี่ยผมก็ดูแล้วเนี่ยมันจัดได้แบบค่อนข้างหลากหลายนะแต่แน่นอนมันต้องมีตัวยืนพื้นอย่างก็คือ Hu Tao กับ ganyu เนี่ยยืนพื้นแต่ว่าตัวที่เหลือเนี่ยเป็นตัวสี่ดาวหมดเลยเห็นปะ อ่ายกเว้น zhongli เนี่ยแล้วก็แบบไม่ซ้ำกันเลยนะแบบใช้ไม่ซ้ำกันเลย ดูดีมากๆผมคิดว่า ganyu สายละลายจะแรงกว่าคือถ้าเป็นเซต ถ้าเป็นเซตวอนเดอร์เนี่ย มันจะมี อี เอ็ม บวกตัวนี้ด้วยเห็นปะ Elemental Mastery บวกแปดสิบมันก็เลยทำให้สายละลายเนี่ยมันมันก็จะยิ่งแรงนะครับเพราะว่ามันจะยิงเมลแรงขึ้นนั่นเอง อ่ามา ก็โอเคผมคิดว่าสองตีเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วแน่นอน
次の仕事は。
ไอ ดี ซี หก แบบนี้ต้องมีการลองเล่นซะหน่อยอ่ะเราไปลอง test ดูนะครับว่า Hu Tao C หก จะขนาดไหนกันเชียว โอเคเนื่องจากผมเป็นสายติดโล่นะครับถ้าเล่นแอมเบอร์เนี่ยกลัวจะตายนะก็เลยเอาโทมะมา test นะครับเราเอาตี้ Hu Tao อยู่ฟากบนนะเพราะฟากล่างมันต้องมีตัวน้ำนะ
俺が守るよ。
นี่เปิดไฟ
それ。
吸引テスト開始。
ซูโคส
超拡散系。
แปะ
左右ルコン、この件はわかるかい？
ซิงชิวปาดปาด
雨描きがたし。
Hu Tao จิ้มตีจิ้มตี โอ้แปดหมื่นมั้ยน่ะเมื่อกี้เจ็ดหมื่น
はいよっ、いやや。
อ้าวหมดหมดโทษโทษ
炎の盾。
歌よ錦となれ。形は
安全距離。よっ。
โอ้มันดีอยู่นะเนี่ย คือ ไอ ดี ผมมันเป็น Hu Tao C ศูนย์ไง
はい。
อันนี้แบบชาร์จยิงแบบมันมากอะ
よっ。
五時の炎。
股間奥義さい。この件はわかるかい？
おい。
เรียบร้อย
おい、いやや。
อ้าวหมดแล้วว่ะ
俺が守るよ。火に気をつけろ。
吸引テスト開始。
พลังงานขึ้นไวดีจังเลย
左右ルコ
ไอ้ไฟวันนี้เนี่ยดีมากเลยนะ
雨描きがたし。
พลังงานขึ้นเร็วมากเลย ทุกตัวเลย เฮ้ย เมื่อกี้แสนสองปะใช่ไหมอ่ามาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่า
雲が仮な。
水中原画。
召喚化粧。
โอ้แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
反省しなさい、酔っ払いさん。
風の赴くままに。
これが運命です。
この仕事は排除するべきですね。部外者禁止。
運命の虚栄。
舞よ。
ทันไหม
雲。
ทันไหม
運命よ、ここにいでよ。
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่สิบแปดสิบเจ็ด
はあ？
เอ้ยมันได้ชาร์จตีด้วยเห็นปะ <laughs> โมนาซีสองโมนาซีสองตีตีอยู่มีแบบชาร์จพลังงานลงมาเฮ้ยเอาว่ะเราเล่นได้ว่ะมามามา test มา test Hu Tao C หกต่อเอ่ออันนี้แล้วกันไอ้ยะตัวนี้จะตีเข้าไหมเนี่ย
やっそれ
ろくさんゼロはち
助太刀参上。
なな号式モジュ
歌よ錦となれ。雨描きがたし。
โอ้ ประมาณสี่หมื่น
安全距離。
俺が守るよ。
股間奥義。この件はわかるかい？
炎の盾。
ろくさんゼロはちさん。
โอ้ยแสนเมื่อกี้ขึ้นแสนเลยอะ
おい。
มันมีบางบางฮิตขึ้นแสนเลยอะ
おい。
อ้าวเรื่อง <laughs> ทำไมมันแรงจังวะ
捕まえたにゃ。飲みすぎ。
風を知れ。
水中原画。
岩王帝君のために。
これが運命です。運命よ、水面。
風よ。もみちごのち。
เฮ้ยได้อยู่ อ่าอ่าอ่า
私を甘く。
เฮ้ยพลังงานขึ้นเร็วมากเลยอะ
この仕事は排除するべきです。
反省しなさいよ。
マイル。
อุ้ย
高所
ついていきます。増刊化粧。
อย่าเพิ่งมาโอ้โอ้โหใจเย็นใจเย็นอ๋อโอ้ยอย่าเพิ่งหมุนเยอะดิโอ้
お触り禁止。
โอ้โอ้โอ้มันหมุนเยอะไปหน่อย พลังงานไม่มาอีกแย่ละตาย <laughs> ตายจะตายแล้วเฮล
風よ。
เดี๋ยวเดี๋ยว burst ก่อน burst ก่อน
シロナの特製ドリンクに。
大丈夫です。
หิวก่อนหิวก่อนเออมีหิวเว้ยเออเอาเว้ยเราไม่ทำไอดีเขาเสียแล้ว <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนคลิปล่าสุดเหมือนคลิปก่อนอันนี้ทำไอดีเขาเสียโอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้
火に気をつけろ。
เฮ้ยมาใกล้ๆกันหน่อยดิโอ้ยอะไรวะเนี่ย
安全距離確認。
え、五時の炎。
เออมาใกล้กันหน่อย
あゆるこ。
ผมว่าผมตายแน่เลยวะ <laughs> หุ่นแม่งเยอะเกิน
助太刀参上。
吸引テスト開始。
股間奥義。雨描きがたし、この件はわかるかい？
はっはったほっはっ行こ
五時の炎、それ。
う。無双の風シミュレート。
サユルコ。
やば。おい。ふうほおい。
เฮ้ย โลโทมะมันก็ไม่เร็วเนี่ย
よっ。
ไอดีนี้ไอดีนี้ทำให้เรารู้ว่าโลโทมะมันก็พอไหวอยู่
雨描きがたし、この件はわかるか？
炎の盾。
ถ้าเกิดปั้นเต็มๆอะนะ
よっ。
เอ้ย ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่เราตาย <laughs> มาดูกัน
すぐ行く。
ถ้าเกิดตายเรากดออกเลยนะ
高所
雲がく借りなく。
増刊化粧。
อืมอึดมาก
捕まえたにゃ。運命には逆らいません。
参る。そこだ。
ついていきます。
ไม่ลดเลยวะ โอ้ อะไรอะเมื่อกี้ท่าอะไรอะ
かどこから
อุ้ย โอ้โห โดนทุกอย่างเลย
反省しなさい。
น่าเกลียดมาก
いざ風よ。ふっ。
岩王帝君のために。
はっはっ、そこだ。
อุ้ย นั่นไง ไปแล้วหนึ่ง
風よ。はっ。
部外者禁止。はっ。ついて。
もみちばをちら。
よいしょ。
参る。
ディオナの特製ドリンク。
ルリのように落ちなさい。
โอ้ยไม่ผ่านวะ <laughs> แปดดาว
しうわ
อ้อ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 
はっはっ。
เราได้แปดดาวครับทุกคน
私を甘く見ないで。
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าเพิ่งบอกว่าแปดดาวเพราะอาจจะตายได้ อาจอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้แค่หกดาว
参る。はっ。
私は
風よ。ふっ。雲がく借りなくと。
โอ้ยมันหนีอีกแล้ว โอ้ย
やっ。
สายน้ำแข็งมันสู้บอสไม่ค่อยเก่งเนอะใช่ไหม
負けない
นั่นไง เดี๋ยวหน้าตัวรับตีน
お触り禁止。
เอ้ย ผ่านแล้ว โอ้โห เป็นไงแปดดาว <laughs> เจ้าของไอดีเล่นได้เก้าดาวนะ แต่จะเล่นคนละตี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอดีนี้นะ ก็ค่อนข้างน่าทึ่งในพลังของ Hu Tao C หก แล้วก็ซูโครสนะซูโครสนี่คือแบบ buff แรงมากเลยนะเอ้ยซูโครส ซี สอง เองนะเนี่ย ไม่ใช่ซูโครส ซี หก ด้วยซ้ำนะครับ คือเท่าที่ดูเนี่ยมันจะแรงโดดมากถ้าเกิดแบบมันมันได้แบบ set up ทุกอย่างแล้วมันติดระเหยพอดีอะแบบ อี เอ็ม แบบล้นๆจาก buff ทุกอย่างอะมันแบบดันได้สูงมากนะครับ ก็เจ๋งมาเลยนะ โอเค ก็เป็นอันจบไปสำหรับรีวิว ไอ ดี นี้นะครับ ของคุณ Jangrogue นะครับ การจัดอะไรก็ก็ดีอยู่แล้วนะ artifact บางเซตคือดูแบบดูไม่ไม่ใช่เป็นเซตที่แบบมาตรฐาน แต่ว่าก็ดูแหวกดีแล้วก็ก็ได้ผลนะ ก็อย่างตัวละครบางตัวอย่างเช่นโมนาเนี่ยผมมองว่า คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ใส่สี่สี่ไอ emblem แหละ แต่ว่าถามว่าเซตนี้ผิดไหมมันก็ก็ใช้ได้นะ ก็เลยไม่ไม่คิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ว่าอยากดูคอนเทนต์แบบไหนอีกนะครับผม สำหรับวันนี้lakoi Play ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย วู้ อุ้ยได้โล่ด้วย